ซ้อนนั่น
สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำตัวยึดมือถือนะครับ
จานลูกก็เอาซ้อนอ่า ไว้บนสุดเออ
กับรถ มอเตอร์ไซค์ครับ
อันนี้ไว้ บนโต๊ะไหนอย่าเอาไปไว้ที่หม้อหุงข้าวเดี๋ยวมดขึ้น
เป็นของ โมโตเทคนะครับรุ่น QD 01 Lite นะครับ
กล่องแน่นหนานะ
มาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ ดูว่ามีอะไรภายในกล่องบ้างครับ กล่องทำมาอย่างดีนะครับ
ทำไมมันเป็นภาพอะไรถึงถ่ายไม่ได้
แพ็กเกจ
ไม่
บรรจุมา ดีเลยครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับมี ประแจ L ครับ มียางกับ ขนาดนะครับ แล้วก็มีตัว
น้ำหนักเบาอยู่นะ
ยึดไอ โทรศัพท์ครับรุ่นปัดเร็วนะครับ แพ็คมาอย่างดีครับ มันเป็นไอพลาสติกนะครับตัวนี้แต่น้ำหนักเบาครับ
มียางแถมมาด้วย
ก็มีพวกยางครับที่ให้มาครับยางปรับขนาดครับไว้ยึด
พลาสติก
กับเฮนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ของแถม
นี่ก็มีประแจครับ แถมมาครับให้มาแค่นี้ครับอุปกรณ์ครับ
กี่นาทีแล้ว
อุปกรณ์เสริมนะครับ
1 นาทีครึ่ง
เดี๋ยวสักสอง ของแท้ครับของแท้
โมโตเทคกับรุ่น QD 01 Lite ครับ
แน่นอน
น้ำหนักเบานะครับ โมโตเทคครับ รุ่นนี้ขายดีนะครับรุ่นนี้สามารถเอาอุปกรณ์เสริมครับ
งานไรเดอร์ครับ ได้นะครับ
มาใส่ได้ครับเช่นหมวกบังแดดนะครับ แล้วก็ปรับขนาดครับ
เข้าท่า
ตามขนาดของ โทรศัพท์นะครับ
แบบปลดเร็วนะครับ
รุ่นปลดเร็วนะครับตัวนี้ ไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนก็ต้องหมุนตรงข้างๆครับต่อเอา โทรศัพท์ออกมาได้นะครับตอนนี้ก็คือปลดเร็วครับ ง่ายง่ายเลยครับสะดวกครับ
หลับได้นะครับ
เดี๋ยวมาดูการติดตั้งกับ ตัวรถนะครับ
แรงอยู่
ง่ายครับสะดวกครับ
เท่าไหร่นะเวลา
3 นาที
ได้แล้วได้เลย
กดปิดเลย
ติดตั้งกับตัวรถนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ Honda Lead ครับ
สวยงามครับ สวยงามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับเข้ากับตัวรถนะครับ ติดตั้งง่ายๆครับ